สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ป้าก็มีตำกุ้งสดปลาร้านัวจ้าพี่น้อง มาแซ่บๆ นำกันเด้อจ้าพี่น้อง ป้าทุเรียน channel มีแนวกินมาฝาก แซ่บๆ นำกันจ้า แซ่บๆ นัวๆ นำกันจ้า กุ้งสดปลาร้านัวจ้า ผักแกล้มก็มีผักสลัด มีโหระพาจ้าพี่น้อง ผักโหระพา มาแซ่บๆ นำกันเด้อจ้าพี่น้อง ตำกุ้งสดปลาร้านัวจ้าพี่น้อง แซ่บๆ นำกันนะคะ ผักแกล้มก็มีโหระพาจ้าพี่น้อง มีผักสลัด มีเท่าใดเอาเท่านั้นล่ะจ้าพี่น้อง ผักก็บ่ค่อยหลายปานใดจ้ะพี่น้อง ซื้อมาหน่อย <laughs> กุ้งสดปลาร้านัวจ้ะพี่น้อง มากินนำกันเด้อจ้าพี่น้อง แซ่บๆ นำกันจ้า กุ้งสดปลาร้านัวแซ่บๆ นำกันจ้าพี่น้อง ป้าทุเรียน channel อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ป้าทุเรียนเด้อจ้า กุ้งสดปลาร้านัวนำกันแซ่บๆ จ้าพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อจ้า ขอบคุณค่ะ มาแซ่บๆ นำกันจ้าพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อจ้าเด้อพี่น้อง